คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ริมหาดนาราทัศน์จังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็จะไปสำรวจเศรษฐกิจในพื้นที่กันสักหน่อยเนาะ เป็นครั้งแรกของพวกเรานะฮะรายการสถานีประชาชนที่ลงพื้นที่มาสัญจรที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงดูหน่อยว่าเศรษฐกิจในพื้นที่ในตัวเมืองนราธิวาสเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก็ดูเห็นว่านี้วันพฤหัสบดี เดี๋ยวเผื่อตัด
ก็มีคนนะมี
ก็มีคน
คนอยู่ นะแต่นู่นนะริมหาดครับ ตอนที่เรานั่งเครื่องบินมาก็เห็นเป็นมุมสูงยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้คือพยายามสำรวจตามจุดต่างๆแล้วก็น่าสนใจมากเพราะตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีกิจกรรม ก็จะมาจัดตรงนี้ซะส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ
ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วหาดนราทัศน์เนี่ย
ดูเหมือนว่าคนที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะชิลเหมือนกันนะ แต่ละคนก็มีเสื่อมานั่งอยู่ริมทะเล แล้วก็ตลอดเส้นทางก็จะมีข้าวของมีอาหารมีเสื่อให้เช่า
เดี๋ยวไปถามชาวบ้านบ้างดีกว่านะเดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยขายดีหรือเปล่าข่าวเย็นๆ 4 5 5 6 ขวดเนาะ ขายดีไหมฮะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเหรอ นี่ตรงนี้คือแล้วเป็นจุดศูนย์รวมแบบท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปกติแล้วคนจะเยอะวันไหนช่วงวันหยุดหรือไง
ก็ไม่แน่ถ้าช่วงเทศกาลก็เยอะหน่อยแต่ถ้าแบบนี้ก็ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีคนหน่อยค่ะ
แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะเพราะดูเห็นแบบรถจอดเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าช่วงนี้เรายังปิดก็อาจจะคึกคักหน่อยแต่ว่าต้องบ่ายๆ
เอาไว้บ่าย
ถ้าฝนไม่ตก
อืม
ไม่
ถ้าฝนตกก็ อย่างว่าเนาะ
อืมอยากจะเชิญชวนใครให้มาท่องเที่ยวที่นี่ไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ถ้าแวะมานาราก็ให้แวะมาหานาราทัศน์
นราทัศน์เลย
ค่ะหานาราทัศน์ตรงนี้
ธรรมชาติดีค่ะ
ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ลมเย็นมาก
อืม
คือต้องชวนมาเที่ยวเลยฮะที่นราธิวาสเนี่ย โดยเฉพาะที่หาดนราทัศน์แล้วก็ยังมีจุดอื่นๆที่เรายังไม่ได้ไปนะ ในเมืองก็ค่อนข้างที่จะมีสินค้าครบเหมือนกันนะฮะใครต้องการอะไรมีทุกอย่างที่เรา ได้นั่งรถผ่านนะ ยิ่งบริเวณริมชายหาดเนี่ย อากาศดี
พี่เดียวค่ะบางคนกลัวบอกว่าไม่กล้ามา3จังหวัดชายแดนใต้พอมาวันนี้ได้กลับมาแล้วรู้สึกยังไงไหม รู้สึกน่ากลัวไหมคะ
ดีใจ จริงๆแล้วดีใจครับเพราะว่าไม่ได้มาที่ในพื้นที่3จังหวัดนานมากแล้ว นะวันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีตรงที่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ข่าวออกเลยนะฮะ การเดินทางเนี่ยโดยสารเครื่องบินก็ได้คุณจะมาที่รถก็ได้แต่ว่าเรานั่งเครื่องบินมา พอเครื่องบิน landing แตะพื้นแล้วนะฮะนั่นก็คือว่าเป็นการเปิดโลกนะฮะทุกคนคุณสามารถที่จะไปตามพื้นที่ไปท่องเที่ยวพื้นที่ต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือว่า มาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจดีกว่าเราไปร้านอาหารร้านหนึ่งมานะฮะที่มีคนบอกว่ามีผู้ก่อการร้ายเนี่ยไปวางวัตถุอันตรายนะ วันนี้ฮะผมน้องแป้งทีมงานทุกคนก็ไปนั่งรับประทานมา ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้น่ากลัวอย่างคิดอาหารอร่อยมากนะครับก็จะมีพะโล้นะฮะ มี หมูทอดเขาแห้งๆแล้วก็วุ้นเส้น เริ่มต้นของเราคือมาทานอาหารใต้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมเตรียมที่เมื่อสักครู่ไปแล้วการเดินทางสะดวกมากเลย แต่ละคนที่กินกันแบบเต็มที่นะฮะอาหารใต้ที่นราธิวาสนี่คือว่าสุดยอดจริงๆนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะฮะไม่ต้องกลัว ข่าวที่ผ่านมาเนี่ยคือก็เป็นข่าวนะแต่ว่าในครั้งนี้มันคืออนาคตที่เราจะต้องก้าวต่อไปมาช่วยกันพลิกฟื้นทุกพื้นที่อาจจะไม่ใช่เฉพาะที่มูโนะเท่านั้นแต่ทุกพื้นที่ของนราธิวาสแล้วก็รวมถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ
มาเที่ยวได้ ครับ